รำลึกวันเวลาที่เลยล่วง รำลึกปวงคุณค่าภารกิจ รำลึกในคุณงามและความคิด ที่ทุ่มเทอุทิศเป็นนิจมา ผู้บริหารรักษาการวิเศษศักดิ์ ครูนักการตระหนักในคุณค่า คุณความดีที่ทุกท่านสร้างสมมา เพื่อส่งเสริมการศึกษาพาก้าวไกล ท่านผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลายหน้า ผ่านเวลาผ่านความจริงอันยิ่งใหญ่ ผ่านอุปสรรคต่อสู้สู่หลักชัย ผ่านด้วยใจชื่นชมสมศรัทธา ทุกคุณูปการจึงจารจด ทุกแบบบทให้รำลึกได้ศึกษา เป็นคุณงามความดีที่ตรึงตรา ที่ทรงคุณทรงค่าน่ายินดี สู่เส้นชัยคารวะพระคุณท่าน ผู้ประสิทธิ์สร้างสรรค์สมศักดิ์ศรี สุขเกษมทุกทิวาและราตรี 60 ปีมุทิตากสินาลัย นายสมคิดคำพลงาม ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านก้านเหลือง เกิดวันที่ 13 มิถุนายน พุทธศักราช 2506 ภูมิลำเนาอำเภอโนนนารายณ์ จังหวัดสุรินทร์ รับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2533 ปัจจุบันตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านก้านเหลือง รวมอายุราชการ 33 ปี 4 เดือน คติประจำใจในการทำงาน เพียรพยายามสร้างสรรค์อดทน นางเพียงพรเหลาคำ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านม่วงหวาน เกิดวันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2506 ภูมิลำเนาอำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ รับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม พุทธศักราช 2527 โรงเรียนบ้านม่วงหวาน ปัจจุบันตำแหน่งครูวิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านม่วงหวาน รวมอายุราชการ 39 ปี 4 เดือน คติประจำใจในการทำงาน ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น นางนิกูลสุขสาร ครูโรงเรียนบ้านขี้เหล็กคุรุราชบำรุง เกิดวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2506 ภูมิลำเนาอำเภอโนนนารายณ์ จังหวัดสุรินทร์ รับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ 2 มกราคม พุทธศักราช 2529 โรงเรียนบ้านสองห้องหนองหลัก สังกัดสำนักงานการประถมศึกษาอำเภอสนม สำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดสุรินทร์ ปัจจุบันตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านขี้เหล็กคุรุราชบำรุง รวมอายุราชการ 38 ปี คติประจำใจในการทำงาน ซื่อสัตย์ สุจริต ยุติธรรม เต็มที่ เต็มกำลัง เต็มเวลา พัฒนาตนอยู่เสมอ นายสุธีพริ้งเพราะ ครูโรงเรียนบ้านระเวียงรัตนกิจวิทยา เกิดวันที่ 6 กันยายน พุทธศักราช 2506 ภูมิลำเนาอำเภอขวาวศรีนรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ รับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม พุทธศักราช 2530 ปัจจุบันตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านระเวียงรัตนกิจวิทยา รวมอายุราชการ 36 ปี 2 เดือน 2 วัน คติประจำใจในการทำงาน ตั้งใจทำสิ่งใดต้องทำให้สำเร็จ นางอมรรัตน์สุขเป็ง ครูโรงเรียนโนนเทพ เกิดวันที่ 16 กันยายน พุทธศักราช 2506 ภูมิลำเนาอำเภอแม่วง จังหวัดนครสวรรค์ รับราชการครั้งแรกณโรงเรียนบัวเชษวิทยา ปัจจุบันตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนโนนเทพ คติประจำใจในการทำงาน ตราบชีวิตยังไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไป นางคำสอนยาเงิน พนักงานราชการโรงเรียนบ้านหนองหลวง เกิดวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2505 ภูมิลำเนาอำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ รับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน พุทธศักราช 2541 ปัจจุบันตำแหน่งพนักงานราชการ โรงเรียนบ้านหนองหลวง รวมอายุราชการ 25 ปี คติประจำใจในการทำงาน พอใจในสิ่งที่มี ดีใจในสิ่งที่ได้ นางเกษณีปรึกษาดี พนักงานราชการโรงเรียนบ้านหนองแวง เกิดวันที่ 19 ตุลาคม พุทธศักราช 2505 ภูมิลำเนาอำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ รับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม พุทธศักราช 2541 ณ โรงเรียนบ้านหนองแวง ปัจจุบันตำแหน่งพนักงานราชการ โรงเรียนบ้านหนองแวง รวมอายุราชการ 25 ปี คติประจำใจในการทำงาน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด นายแสงจันทร์ใจกล้า นักการภารโรงโรงเรียนบ้านระเวียงรัตนกิจวิทยา เกิดวันที่ 26 สิงหาคม พุทธศักราช 2506 ภูมิลำเนาอำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ รับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ 6 มีนาคม พุทธศักราช 2534 ปัจจุบันตำแหน่งช่างไฟฟ้า 3 โรงเรียนบ้านระเวียงรัตนกิจวิทยา รวมอายุราชการ 32 ปี 6 เดือน 25 วัน คติประจำใจในการทำงาน จริงจัง จริงใจ นายบ่วงอบอุ่น นักการภารโรงโรงเรียนบ้านหนองเทพ เกิดวันที่ 20 พฤษภาคม พุทธศักราช 2506 ภูมิลำเนาอำเภอโนนนารายณ์ จังหวัดสุรินทร์ รับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2553 ปัจจุบันตำแหน่งนักการภารโรง โรงเรียนบ้านหนองเทพ รวมอายุราชการ 13 ปี 9 เดือน คติประจำใจในการทำงาน ตั้งใจเต็มใจในการทำงาน